วิธีการเช็คสถานะการสมัครแพ็กเกจของ TrueID สามารถเช็คได้ผ่าน สาม ช่องทาง คือเว็บไซต์ ทรูไอดี ดอท เน็ต แอปพลิเคชัน TrueID และกล่อง TrueID ที วี โดยการเช็คผ่านทางเว็บไซต์ ทรูไอดี ดอท เน็ต มีขั้นตอนดังนี้ เข้าไปที่เว็บไซต์ ทรูไอดี ดอท เน็ต กดเลือกแพ็กเกจเพื่อเข้าสู่หน้าหลักแพ็กเกจต่างๆของ TrueID กดเมนูแพ็กเกจด้านซ้ายมือ และเลือกแถบสมาชิกแพ็กเกจเพื่อดูรายละเอียด แพ็กเกจที่สมัครสำเร็จจะแสดงผลว่าใช้งานอยู่หรือ Active โดยมีวันเดือนปีกำกับว่าสามารถดูได้ถึงเมื่อไหร่ เมื่อกดเข้าไปที่แต่ละแพ็กเกจ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ของแพ็กเกจจำนวนหน้าจอที่รับชมได้เป็นต้น เมื่อสถานะขึ้นว่าใช้งานอยู่ ท่านก็สามารถสนุกกับความบันเทิงของแพ็กเกจนั้นจาก TrueID ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือกล่อง TrueID ที วี หากมีปัญหาเกี่ยวกับ TrueID ในด้านอื่นๆ สามารถดูวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ help dot trueid dot net